สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันกับคุณครูแอม
และคุณครูแบมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยโรงเรียนของเรา
และวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง บุคคลในโรงเรียนและก็หน้าที่ค่ะ จะมีใครบ้างนั้นไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เย้
หนึ่งนะคะคือผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ดูแลทุกคนในโรงเรียนของเราค่ะ
สอง คุณครู มีหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆ และคอยดูแลเด็กๆค่ะ
สามนะคะคือครูพี่เลี้ยงนะคะ ซึ่งครูพี่เลี้ยงจะมีหน้าที่ช่วยคุณครูดูแลเด็กๆค่ะ
สี่ นักเรียน นักเรียนนะคะก็คือเด็กๆนักเรียนทุกคนนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเด็กๆเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอ๊ะ มีคนตอบว่าตั้งใจเรียนหนังสือ ใช่แล้วค่ะ เป็นเด็กนักเรียนนะคะ จะต้องตั้งใจเรียนหนังสือ นอกจากนั้นต้องเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และคุณครูค่ะ
นะคะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ หรือว่าคุณลุงที่อยู่หน้าโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้เด็กๆนะคะ ในการใช้รถใช้ถนนนะคะ เวลาเด็กๆจะข้ามถนนนะคะ เด็กๆก็ควรข้ามทางม้าลาย คุณลุงนะคะก็จะคอยดูรถให้เด็กๆนะคะ ว่ามีรถวิ่งผ่านมาไหม ถ้าไม่มีเด็กๆก็สามารถข้ามผ่านได้ค่ะ
หก แม่บ้านและภารโรง มีหน้าที่ทำความสะอาดโรงเรียนของเรา ให้โรงเรียนของเราสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ
และสุดท้ายนะคะก็คือแม่ครัวนะคะ ซึ่งแม่ครัวจะมีหน้าที่ทำอาหารไว้ให้เด็กๆรับประทานในช่วงเที่ยงนะคะ
เราก็ได้รู้จักบุคคลในโรงเรียนและหน้าที่ของบุคคลในโรงเรียนไปแล้ว ซึ่งก็มีผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครู ครูพี่เลี้ยง นักเรียน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แม่บ้าน ภารโรง และแม่ครัวนะคะ สำหรับหน้าที่แต่ละหน้าที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในโรงเรียน และที่สำคัญที่สุดก็คือตัวนักเรียนเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่าหน้าที่ของเด็กๆเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่า ตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และคุณครูใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำหน้าที่ตัวเองให้ดีนะคะ
ต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมขยำกระดาษและระบายสีรูปภาพคุณครูนะคะ ให้เด็กๆระบายสีแล้วก็ขยำกระดาษตามจินตนาการให้สวยงามเลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมประเมินผลงานของตนเองด้วยนะคะ อ่ะประเมินผลงานของตัวเองช่องไหนคะ อ่ะใช่แล้วค่ะ ช่องที่สองนะคะ เด็กๆจะให้ตัวเองสามดาว สองดาว หรือว่าหนึ่งดาวนะคะ และหลังจากนั้นอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ประเมินให้ด้วยนะคะ